สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้กับเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่บ้านนะครับกันทรวิชัย วันนี้มีฝนตกนะครับ เป็นฝนแรกของปีนะครับ ที่บ้านโนนค้อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นฝนแรกของปี ยังมีเม็ดฝนปล่อยๆลงอยู่นะครับ แต่ว่ามอง ผ่านกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นนะครับ มีฝนปล่อยๆนะครับ เป็นฝนแรกของปี ก็ถือว่า มาช้านะครับ บางปีก็จะมาเร็วกว่านี้ นี่ครับดูถนน นะครับ ถนนก็จะเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ นะครับ ตกไม่แรงครับแค่ปล่อยๆนะครับ ดูท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองโมงกว่าๆแล้วนะครับ สองโมงกว่าๆประมาณสองโมงครึ่งนะครับ นี่ ท้องฟ้านี่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็มี แสงรำไรนะครับ ก็มีเมฆบัง ถนนก็เปียกนะครับ นี่ ที่บ้านนะครับ ต้นไม้ก็ได้รับ ฝนก็สดชื่นนะครับ และวันนี้มี สิ่งที่จะนำเสนอท่านผู้ชมครับนี่ แต่ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น รังนกเขานะครับ รังนกเขา แต่ว่าตอนนี้ เขาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับนะมาดูครับว่าเขาเปลี่ยนมาอยู่ที่ตรงไหนครับ นี่ครับเขามาดูตรงนี้ครับนี่ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับโอ้ไปแล้วครับอืมเดี๋ยวก็คงจะกลับมานะครับ นี่ครับดู เขาฟักไข่ไว้ตรงนี้ครับ อืม อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาทำรังทำง่ายๆนะครับ นกเขาพวกนี้นกเขาชวานะครับ บ้านก็ ต้นไม้ใบหญ้านะครับ โอเคนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็อยากจะนำเสนอ นะครับ เรื่องของฝนแรกของปีนะครับ ก็เริ่มมาเยือน ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ